สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพี่น้องค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่าย 2นะคะเนาะบ่าย 2จะครึ่งแล้วค่ะตีกะ มาเก็บกระเป๋าเดินทางเนาะค่ะ ตีกับพ่อใหญ่กับเด็กน้อยมีแผนจะไปเที่ยวสเปนกันอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะนะคะตีก็เลยมาเก็บกระเป๋าเพราะว่าคืนนี้เขาจะออกเดินทาง ตี 4นะคะตี 4ของคืนนี้เนาะจ้ะ ตีก็มา จัดกระเป๋านะคะของที่เราจะไปใส่อยู่พู้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่พู้นอากาศมันก็จะประมาณ 23-25 องศานะคะก็จะร้อนกว่าอยู่นี่เนาะจ้ะ ยามมื้อแลงก็อาจจะหนาวแน่นะคะเราก็สิเตรียมเสื้อผ้าทั้งแขนสั้นแขนยาวไปเนาะค่ะเนาะ หลังจากเราลง airport นะคะเราก็สิ ไปรับรถต่อเลยนะคะเพราะว่าเราจองรถสำหรับใช้ อยู่ที่สเปนอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นะคะตีก็เตรียมของก็แยกนะคะเป็นกระเป๋า จ้ะพี่น้องตอนนี้นะคะพ่อใหญ่ก็ไป เช็คอินอยู่เนาะจ้ะตีกับมันดดจักหน่อย รออยู่นะคะเนาะ ไป ใช้เวลาโดนเติบค่ะพี่น้อง นะ อะไรนะ ค่ะกำลัง จะเดินมารอขึ้นเครื่องเนาะจ้ะ อาจ้ะไป say hello มันดุด มันดุดสวัสดีครับ สวัสดีครับเก่งจังเลย
Jeg på flyet.
ไปฟรีเหรอ อ๋อ
Ja, vi kan gå sjøfolk.
อ๋อ
Og så.
โอ้ ค่ะเครื่องรออยู่แล้ว ตาม จินตาดูจินตา ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ไปเลย เดินไปเลย โอ้ยเก่ง
Hei, hei, vær så god, en liten vaskeserviett. Vær så god.
ทักทัก ผมนะ ว้าว มันดูโจอินนะ สวัสดีครับเออกูด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มา อ๋ออามันเดสมันดูกำลัง มันดูกำลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Jeg så ikke hetta på.
โอเค <laughs> น่ะน่ะน่ะอย่าไอทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยลูก นี่จ้ะ ใส่อันนี้ให้ดีๆนะ
Ja.
หืม
Vi går bare opp i skyene.
โอ้ยา
Langt opp.
ยา vi skal gjøre
Altså, du Vigeland.
กลัวไหม หนูกลัวไหมไม่ กลัว
Jeg blir ikke gammel.
ไม่กลัวใช่ไหม
Nei.
พูดซิไม่กลัว
Boa.
ไม่กลัวครับ
Hva går ka?
ไม่กลัวครับ
Nei, går ka.
โอเค อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
You see this side over there?
อือฮึ เดี๋ยวค่ะ ตรงพูนที่ เราจะไป
All the way for
จากตรงนั้นนะ ตรงที่เป็นทรายขาวๆค่ะ เราจะไปเมืองนั้นแล้วค่ะเนาะ กำลังมาถึงแล้วนะคะ
Hva?
อันนี้เขาจะขึ้นรถบัสไปเอารถนะจ๊ะ
Oi, det her der.
Ja.
Ja. Mamma sitter her, da. Skal mamma sitte sammen med deg? Eller pappa?
โอ้
Pappa.
Ok.
โอเคเฮ้ย
Ja, jeg også gjør det.
โอ้คุณบอกว่าไทยแลนด์ โอ้คุณ the same ไทยแลนด์
Ja, det sa også det er Thailand.
เดี๋ยวไทยแลนด์
Her er?
โอ้คุณบอกว่าไทยแลนด์
Her føles i Thailand.
Ja, men det er jo sånn turist.
โอ้คุณ โอ้คุณ say ไทยแลนด์ โอ้คุณบอกว่าคือเมืองไทยเลยว่าสันว่า <laughs> ส้มเตสินั่งรถ รถบัสไปเอารถที่เซาไว้เนาะจ๊ะเนาะ อยู่คนละหมองค่ะ คนหลายแห้งพี่น้องแล้วก็ เบิ่งเตสิหันให้เบิ่งเด้อบรรยากาศเด้อจ้ะเนี่ยมันจะมีรถ
Jeg skjønner ikke
ออฟฟิศแบบจังซี่แม่จ้ะโอ้จริงจริงจริง
Ja.
som
Jeg tror det skulle krasje.
i biler.
Tau.
นี่เดี๋ยวมาฮอนเลสอ่ะนะ
Song tau.
ต้องเนอกสถาน
Oi.
วันนี้มันโดนโอ
De skal vise at de er flinke til å kjøre.
้ โอ้ย เนี่ย โอ้ยดูสิมันเมืองไทยเลย เนอะเซนไทยแลนด์เลย แบบเดี๋ยว บรรยากาศ
They have this whole for sit
เนาะ นะคะคือเมืองไทยเลยจ้ะเบิง ชมภาพบรรยากาศไปด้วยเลยนะคะ ว้าว ไทยแลนด์ good.
Ja.
What name place is that? Calendar.
Hæ?
What name นะ
Gran Canaria?
Gran Canaria.
Gran Canaria.
Ja, Gran Canaria. โอ้ มีอันนี้น้ำค่ะกระบองเพชรน้ำ ต้นกระบองเพชรเนาะค่ะ
Jeg er Kanaria.
อุ้ย
Jeg er Kanaria.
Og der ser du.
Ja, se palmene og
Erik.
Ingen traffic light her.
Nei, her var ikke det traffic light, nei.
คุณอามันโดบอกว่าอันนั้น อยู่นี่บ่มี traffic คือจังไทยว่าซั่นวะบ่มีรถไหลคือจังเมืองไทยว่าซั่นวะ
Her var bare tomt folk.
ขับรถซิ่งกันแฮงจ้ะ <laughs> บ่คือขับอยู่เมืองอันนะอยู่นอร์เวย์เลยค่ะอยู่นี่ขับรถซิ่งแฮง เป็นบรรยากาศบ้านเฮาเลยจ้ะ ไปไปก่อนก็ไปก่อนจังซี่นะ เบิ่งค่ะบ้านเพิ่น อุ้ย มีแต่เนี่ยค่ะต้นไม้บ่ค่อยมีเนาะกระบองเพชรหลายๆจ้ะ มึงดูต้นกระบองเพชรนะคะมึงดู
Vi har truffet ingen fotverk.
เลยค่ะรถที่เฮาเซาเพิ่นมาจ้ะเนาะอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ กะ เสียค่าเซาอาทิตย์หนึ่งกับ3,000แต่ว่าเราต้องจ่ายค่าประกันอีกเนาะจ้ะเนาะ
Eller de må ha planlagt spør om jeg får sitte framme.
จ้ะตอนนี้ซุมเฮากำลัง จะไปที่พักเนาะค่ะไปโรงแรมเนาะ
Jeg synes det.
กะเดี๋ยวตีจะถ่ายบรรยากาศข้างๆทางไปให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจังใดเนาะจ้ะ
Pigeons.
นี่ บรรยากาศข้างๆนะจ๊ะเนาะ คลิปกะสิยาวแน่นะจ๊ะ แต่อยากให้เห็นเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาเที่ยวนำนะคะ พาทุกคนมาเที่ยวนำกันจ้า ตีเห็นต้นกระถินตีอยากลงเก็บเลยแม่พี่น้อง จะมันเป็นหายคักแม่ จ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ดูนี่บ่มีสีเขียวเลยค่ะ ต้นไม้บ่มีใบไม้เลย อุ้ยกระบองเพชรเยอะเลย กระบองเพชรแห้งหลายแห้งจ้ะแต่ว่าต้นไม้แทบจะบ่มีใบเลยค่ะเพิ่นฮ้อนเนาะ อากาศฮ้อนแห้งจ้ะเบิ่งเด้อเบิ่งเทิงนะคะแทบจะบ่มีไม้เลย
Hotel.
Hotel.
Yeah,
โอ้ย very nice.
Gonna take a taxi from airport and it was almost see 300 kroner also.
อือฮึ เราจะไปร้านค้ากันก่อนนะคะที่จะไปซื้อของก่อนจะเข้าไป หมองพักเนาะจ้ะ อันนี้เป็น hotel เอ้ยร้านอาหารนะคะ ตรงนี้ ร้านอาหาร
I think it's this.
โอ้มันก็คือบ้านเฮาเด้อล่ะจ้ะมีอพาร์ตเมนต์อย่างซี้เนาะ เหมือนบ้านเราเลย ที่เห็นไอ้เขาเจ้าปลูกบักฮุ่งไหมจ้ะ <laughs> มันฮ้อนก็สิปลูกได้คือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะคิดว่า
Spar sånne land. En gang til.
นะ จะพาหน่อยมากินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะคะแล้วตีก็จะไปซื้อของใส่ของกินหมองที่เฮาพักเนาะจ้ะเนาะข้างล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะค่ะ แบบนี้เนาะ แต่ตีพาไปเบิ่งห้องเนาะจ้ะ พาไปเบิ่งห้องว่าเป็นจังใดเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศดีแฮงจ้ะพี่น้อง มึงดู ประทับใจเลยค่ะแต่ตีพาไปเบิ่งข้างในนะคะก็จะเป็นเหมือนกับอันนี้เนาะว้าว
Mamma, så er det her.
โอ้ย ไอ้มอง ให้กับข้าวให้เฮาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับครอบครัวนะจ๊ะ ก็จะมีหมองโต๊ะกินข้าวโซฟานะคะแต่ว่าหมองนี้ก็มีที่นอนให้ สำรองนะจ๊ะเนาะที่นอน นะคะแล้วมาดูบริเวณข้างนอกนะจ๊ะ ข้างนอกเฮาก็นั่งเล่นได้ นี่ค่ะ ชมวิวนอนตากแดดตากลมได้ค่ะเบิ่ง ภาพบรรยากาศสวยงามแฮงพี่น้อง มันจ้ะ โอ้ย สวยมาก อุ้ยนั่นไงทิวารี ทิวารีไปไกลเลย
Vi kommer fra Tivoli.
ย่า นี่ทิวารีอยู่นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะแล้วกันห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนมีสองที่นอนนะจ๊ะ นี่เนาะ มันก็จะมีเซฟให้เฮ้าน้ำจ้ะนี่ เซฟให้ด้วยราคาก็บ่แพงเนาะค่ะ ราคาบ่แพงถือว่าโอเคเลยนะคะนี่ข้างนอกก็เป็นสระว่ายน้ำแล้วเด็กน้อยไปเล่นมักคักนะคะ ตู้เสื้อผ้านะจ๊ะเนาะ นี่เฮามาอยู่อาทิตย์หนึงค่ะอยู่อาทิตย์หนึงก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่า ปีหน้าปีไหนอยากมาอีกก็มาได้เนาะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ค่าเครื่องมันถูกเฮาก็อยากพาลูกมาเที่ยวจ้ะ จ้ะห้องครัวเพิ่นนะคะก็จะมีพวกหม้อกระทะให้เฮาเนาะค่ะพวกตะหลิวนะจ๊ะ ก็มีถ้วยมีซ้ำเนาะค่ะมีถ้วยมีซ้ำ เป็นก็ให้เฮาแบบว่า สามารถเฮ็ดกับข้าวกินเองได้เนาะจ้ะนี่มี กาน้ำร้อนเนาะค่ะ ถ้วยจานเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะเฮาก็สามารถเฮ็ดกับข้าวกินเองได้นะคะแต่ว่าถ้าไปซื้อเพิ่น เบิ่งราคาแล้วก็บ่ถือว่าแพงเนาะจ้ะเนาะ เล็กน้อยก็หัวละ60ต่อคนนะคะอันนี้ตีซื้อมาสำหรับเพื่อยามมื้อเช้าเด็กน้อยเพิ่นอยากกินอาหารเช้าจังซี่เนาะ นะคะข้างในก็จะเป็นพวก อาหารที่พ่อใหญ่เรากินเนาะจ้ะเนาะ พวกไส้กรอกอย่างซี้ค่ะ เนาะ เฮาซื้อมาเพื่อฉุกเฉินนะคะเพราะว่าเด็กน้อยเผื่อเพิ่นหิวเนาะ นะคะ อันนี้ติ๊กไปได้กล้วยไข่มานะคะแล้วก็ อันนี้คือจังหน่อยหนานี่เนาะจ้ะเนาะ ที่เห็นที่ก็ซื้อมาแล้วก็บักม่วงเนาะจ้ะหางม่วงส้ม เนาะ
Look at this.
Look that is what this one ก็มาพ้อกันยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะหลังจากที่พาเด็กน้อยไป เล่นน้ำกันมาเนาะค่ะ อยู่นี่ยามมื้อเช้าตอนที่มาฮอดนะคะ ร้อนแรงจ้ะแล้วว่าพอมาถึงหม้องพักนี่เนาะจ้ะเนาะ มันมีลมนะคะก็ลมแต่ว่า เด็กน้อยเพิ่นอยากเล่นน้ำเนาะก็พาเพิ่นไปเล่นเนาะจ้ะ ลมก็หนาวอยู่เด้อค่ะ ถ้าบ่มีลมคือสิมันหนาวติว่า ที่ไปได้อันนี้มานะคะเนาะ ไปได้อันนี้มาก็เลยว่าจะมากินนะคะได้มาสองหน่วย จะผ่าแล้วก็กิน เพราะว่า ตีตอนอยู่ เครื่องนะจ๊ะตีเป็นผะอืดผะอมแม่จ้ะ เอามันหลุดกะอันนั้นฮาก เอามันหลุดฮากไอ้ เพิ่นเวียนหัวแม่จ้ะอาจสิเมาเครื่องหรือเปล่าบ่รู้เนาะค่ะเนาะ เพราะตั้งแต่เพิ่นนั่งเครื่องก็ตอนที่เพิ่น เป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ กะห่างมา 3-4 ปีเนาะจ้ะบ่ได้ไปไสเนาะ มันมา นั่งเครื่องอีกรอบนี้เพิ่นทรง อยากจะอ้วกนะคะแต่ว่าอ้วกอยู่ดอกแต่ว่าอ้วกบ่หลายนะคะ ก็เลยคิดว่าเพิ่นน่าจะ เมาเครื่องนะคะขนาดตีก็ยังเมาเลยค่ะเครื่องเพิ่นลำบ่ค่อยใหญ่เนาะจ้ะแล้วก็ มันบ่ค่อยนิ่งเนาะ ตีก็จะแบบหูอื้ออยู่ตลอดจังซี้ค่ะก็เหมือนจะ อ้วกคือกันค่ะ นี่ค่ะมันก็คือบักน้อยหนาเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวตีซิมนะคะ คือกันกับบักเขียบ้านเราอะค่ะ บ้านเราก็มีขายเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่รู้ว่ามันชื่อว่าหยังนะคะ เห็นก็เลยอยากกิน ตอนนี้อยู่คนเดียวค่ะ นั่งเว้าอยู่คนเดียวเด็กน้อยกับพ่อใหญ่นอนหลับเพิ่นเมื่อวานพ่อใหญ่เลาบ่ได้หลับเลยค่ะ เด็กน้อยก็บ่หลับคือกัน มาหลับอยู่ในเครื่องน้อยหนึ่งจ้ะ วันนี้มานี่ก็เลยแบบเพิ่นเมื่อยเนาะให้เพิ่นพักผ่อนนะคะ มื้ออื่นว่า อากาศบ่สิบ่ดีว่าซั่นนะแต่ว่าสิพาเด็กน้อยขับรถออกไปเล่นทางอื่นนะคะ ทางออกไปออกจากเมืองนี้นะคะ เป็นไรค่ะ มากับแปลกหูแปลกตาดีค่ะ อัน หม้องใดที่เราบ่เคยไป เคยไปเห็นเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ พอมาเห็นแล้วมันก็เฮ็ดให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจจั่งซี้ค่ะ รู้สึกแบบตื่นเต้นจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วเราก็จากที่เราเห็นในคลิปกับความเป็นจริงมันบ่คือกันเนาะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบลุ้นอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้นะจ๊ะ อยู่นี่เพิ่นใช้เงินยูโรเนาะจ้ะเนาะ ตีก็คิดว่าของอยู่นี่จะแพงไหมคะ แต่ของกินบางอย่างก็บ่แพงเลยจ้ะ ตีซื้อมาบักหลายหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าจ่ายไปแค่ 900 โครนเนาะ ถ้าเป็นอยู่บ้านตีก็สิหลายบาท เป็นพันกว่าพู้นล่ะค่ะ เดี๋ยวตีกะจะขอตัวไปกินยานะคะ รู้สึกจะบ่สบายนะคะ เพราะตอนเฮามาน่ะค่ะ คืออากาศมัน บ้านเฮามันเย็นเนาะ ทางนอร์เวย์มันเย็น บัดนี้มาฮอดนี่มันร้อน ร้อน ร้อนแฮง แล้วก็บวกยามประมาณบ่าย 4 โมงแลง 5 โมงแลงซี้ค่ะ มันลมเนาะค่ะเนาะ มันก็เหมือนจะเป็นหวัดนะคะ อีกอย่างหนึ่งเฮากะบ่ได้พักผ่อนเต็มที่นำแหละ มันก็เลยเหมือนจะเป็นหวัด ตีก็จะไปกินยา แล้วก็จะไปพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วมื้ออื่นเฮาค่อยมาติดตามรับชมกันใหม่นะคะ เพราะตีก็จะอยู่อีกนี่ 7 มื้อ ตีก็จะทยอยถ่ายคลิป ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปนำเนาะค่ะเนาะ ถือว่าพาพี่น้องมาเที่ยวนำกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ตีขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ พ้อกัน EP 2 ของการมาเที่ยวสเปนของครอบครัวซุมตีเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย